น้ำลายแตก มาครับ สวัสดีครับ มาครับ มื้อนี้มากินแนวมันส้มๆ นะครับผม อากาศมันร้อน นี่เลย อันนี้เป็นตำบักม่วงนะครับนี่ ใส่กุ้งแห้งครับ โอ้ นี่ครับ แจ่วเฮาเด็ดๆ เลย เอาแบบนี้เลย นี่ น้ำลายแตก มาครับ ส้มมากอะ โห โห ตำมะม่วงโคตรแซ่บเลย โอ้ย นัวครับ ผักกาดหิน โอ้ โดนๆ จะได้กินเทื่อนะครับ แบบนี้ ส้มครับ ลมดีดี ข้างนอกครับ กับขนมเส้นเนี่ย แก้เผ็ด แจ่วข้นดีเลยครับ นี่เลย มา โอ้ แซ่บ สุดยอดครับผม โคตรแซ่บเลย